เหมือนกัน เป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงในสังคมออนไลน์อีกเรื่องหนึ่งแล้วก็ต้องออกมาเตือนกันเพราะว่ามันดูอันตรายไม่น้อยเลยนะคะก็คือในเรื่องของการที่มีคนมาตั้งข้อคำถามว่า หลอดเก็บเลือดเนี่ยสามารถนำมาบรรจุอาหารหรือว่าเครื่องดื่มได้เหรอ จะไปได้ยังไงล่ะคะก็เพราะว่าชื่อมันบอกอยู่แล้วนะว่าเป็นหลอดเก็บเลือดก็ห้ามนำมาบรรจุอาหารเพราะว่ามีสารอันตรายจากสารเคมีบางชนิดเนี่ยแน่นอนค่ะ เรื่องนี้ค่ะ ทางคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่าอย.ต้องออกมาเตือนก็เพราะว่าไปเจอ ในเรื่องของการตั้งกระทู้ถามจากผู้ปกครองท่านหนึ่งที่มีการโพสต์ข้อความใน Facebook แล้วก็มีรูปตัวอย่างนะคะแบบนี้เลยแบบรูปที่เราขึ้นเนี่ย บอกว่า บุตรหลานของตนนี่แหละค่ะไปซื้อขนมแล้วมันก็ไปบรรจุในหลอดตามภาพแบบนี้มารับประทานทีนี้พอโพสต์ข้อความตั้งกระทู้เรื่องนี้ไปเนี่ยก็พบว่าผู้ปกครองอีกหลายรายก็เจอในลักษณะแบบนี้เหมือนกันก็คือบุตรหลานตัวเองเนี่ยนะคะไปซื้อกล่องสุ่มมาเปิดมามีขนม หน้าตาแบบนี้เหมือนกันบรรจุมาในหลอดแบบนี้เหมือนกันคำถามที่ตามมาก็คือมันเอามาใส่ของกินได้จริงเหรอ แล้วที่เอามาใส่ของกินเนี่ยเป็นของใหม่หรือว่าผ่านการใช้มาแล้ว เพราะปกติในเรื่องของการใช้หลอดเก็บเลือดอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อใช้งานเสร็จก็จะต้องมีการเก็บทิ้งแล้วก็กำจัดอย่างดีเพราะว่าเลือดเนี่ยถือว่าเป็นสารคัดหลั่งสามารถส่งผ่านเชื้อต่างๆได้ทีนี้เดือดร้อนอย.ก็จะต้องออกมาชี้แจงนะคะ อย.เขาบอกว่าหลอดเก็บเลือดเนี่ยถูกออกแบบมาสำหรับเก็บตัวอย่างเลือดจากร่างกายมนุษย์เพื่อที่จะไปวินิจฉัยทางการแพทย์ แล้วก็ภายในหลอดนี้นะคะ มีการเคลือบสารเคมีบางชนิดด้วยเพื่อป้องกันการแข็งตัวของเลือดเพราะว่าเราจะเห็นได้ว่า อย่างเราไปเจาะเลือดอย่างเงี้ยค่ะดูดเลือดมาเลือดถูกฉีดใส่เข้าไปในหลอดเลือดไม่ได้แข็งตัวนะคะมันจะอยู่ตัวแบบนั้นเนี่ยจนกระทั่งเอาไปผ่านกระบวนการวินิจฉัยการเอาไปตรวจหาอะไรต่างๆโดยที่สารเคมีนั้นเนี่ยนะคะก็อาจจะก่อให้เกิดอันตรายหากที่จะมีการสัมผัสหรือว่านำเข้าสู่ร่างกายอย่างเช่นในเรื่องของการที่รับประทานหรือการบริโภคอาหารหรือว่าเครื่องดื่มที่ไปบรรจุในหลอดเก็บเลือดจึงเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งเลยนะคะเตือนได้เตือนเลยนะคะนอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมในเรื่องของการนำหลอดเก็บเลือดที่เคยใช้งานจากสถานพยาบาลแล้วเนี่ย มาทำความสะอาดหรือว่าบรรจุอาหารหรือเครื่องดื่มจำหน่ายเนี่ย มีการปนเปื้อนของสารเคมีที่ใช้ในการวิเคราะห์หรือว่าเลือดที่ตกค้างอยู่ภายในหลอดด้วยนะคะไม่ควรนำมาใช้ซ้ำในทุกกรณีแม้ว่าจะทำความสะอาดแล้วก็ตามหรือถึงแม้ว่าจะเป็นของใหม่มันก็ไม่ควรนะคะเพราะว่าในนั้นอย่างที่บอกเลยว่ามีสารเคมีอยู่เอาเป็นว่าหากจะใช้บรรจุภัณฑ์อะไรที่ใส่อาหารใส่เครื่องดื่มมันควรที่จะมีความสะอาดปลอดภัยโดยเฉพาะของที่ต้องใส่ให้เด็กๆรับประทานนะคะ เพราะว่าเด็กๆบางคนไม่รู้ไงแยกไม่ออกไงเห็นอะไรหน้าตาดูแปลกก็คิดว่าเออมันน่าจะกินได้ก็นึกไม่ถึงหรอกค่ะว่ามันจะเป็นอันตรายเพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าเกิดว่าใครไปเดินตามงานต่างๆงานวัดงานอะไรแบบนี้เห็นไหมคะบางร้านเนี่ย มีคนเอาไซลิงอะค่ะไอ้ลักษณะมันเข็มฉีดยาเนี่ยแหละค่ะมาใส่เยลลี่หรือว่าน้ำสีสีขายเป็นของหลอกเด็กเด็กก็ไปซื้อกินเหมือนกันเพราะว่าเออมันดูแปลกตามันไม่ได้เห็นทั่วไปมันไม่ได้มีขายตามร้านชำทั่วไปอะไรแบบนี้ทีนี้ในส่วนของประชาชน หากพบหรือว่ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับความไม่ปลอดภัยของผลิตภัณฑ์สุขภาพสามารถแจ้งร้องเรียนได้เหมือนกันนะคะที่สายด่วนอย.หนึ่งห้าห้าหกหรือว่าจะเข้าไป Facebook ก็ได้ เอฟ ดี เอ ไทยนะคะชื่อ Facebook ของเขาหรือว่าจะไปที่ ไลน์ ก็ได้นะ แอท เอฟ ดี เอ ไทยนะคะหรือว่าง่ายๆเลยไปที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทั่วประเทศก็สามารถเข้าไปบอกเข้าไป เเจอเบาะแสอะไรแจ้งกับเขาได้เขาก็จะได้ไปตรวจสอบดูนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกันอีกช่วงหนึ่งกับคนคุยข่าวค่ะ